เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวนให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับทำเลดีบรรยากาศดีด้วยนะครับ ติดถนนลาดยางเดินทางสะดวกสบายแน่นอน มีไฟถนนให้ด้วย ไม่มืดไม่เปลี่ยว ตัวบ้านก็สวยครับ สวยสภาพดี พร้อมอยู่มีบ้านให้สองหลังเลยครับสองหลังในพื้นที่ อยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านนะครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าเดินทางเข้าออกสะดวก บนพื้นที่1ไร่กับอีก50ตารางวา มีบ้าน2หลัง แล้วก็ผลไม้เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ บ้าน2หลังในพื้นที่รวม2ห้องนอน2ห้องน้ำครับ เก็บผลผลิตได้ประมาณ15ต้นครับ ทุเรียนครับที่เก็บผลผลิตได้มีประมาณ15ต้นก็ทานไม่หมดนะครับ เหลือได้ขายแน่นอน15ต้น เหมาะสำหรับทำบ้านสวนบ้านพักยามเกษียณเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่ในอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ